สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Anbernic RG35XXPro เครื่องเกมทรง Gameboy อัปเกรดอนาล็อกมาแล้วครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Anbernic นะครับขยันออกมากเลยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเราก็เพิ่งรีวิวเจ้าตัว Anbernic RG34XXSP นะครับก็เพิ่งออกไปนะครับผมคราวนี้นะครับเดือนนี้ก็จะเป็นดีลของตัว RG35XX Pro นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวต่อยอดนะครับความสำเร็จจาก RG35XX เป็นเครื่องทรง Game Boy นะครับซึ่งทีนี้นะฮะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วเจ้าตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างอะไรกับตัว RG35XX หรือเครื่องเกมรุ่นอื่นบ้างนะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Anbernic Official Store TH ด้วยนะครับ ที่ส่งตัว Anbernic RG35XXPro มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเครื่องเกม Retro Handheld Anbernic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับหรือรุ่นต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ กล่องเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังเป็นตัวทรงแบบเรียบๆเหมือนเดิมนะครับสีขาวๆนะครับมีเขียนคำว่า Anbernic มามี mock up ของตัวเครื่องมานะครับแล้วก็เขียนคำว่า RG35XXPro มานะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 สีนะก็คือสีขาวนะครับสีดำแล้วก็ Transparent Trail นะครับซึ่งสีนี้เป็นสีใหม่จะเป็นสีเขียวๆออกน้ำทะเลนะครับแต่ยังมีการเป็น Transparent นะครับซึ่งสามารถเห็นบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยด้านในได้นะครับผมเดี๋ยวเราเปิดกันดีกว่านะครับผมข้างในนะครับก็จะมีเครื่องเกมนะครับผมประมาณนี้นี่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็จะมีโฟมมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ RG35XXPro นะครับค่อยมาดูที่ตัวเครื่องนะครับสวยมากๆนะด้านในนะครับก็จะมีตัวสาย USB Type C นะครับผมก็จะเอาไว้ชาร์จเอาไว้โอนถ่ายข้อมูลนะครับแล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับผมตัวนี้ด้านล่างไม่มีแล้วนะครับตัวนี้จะไม่แถมฟิล์มกันรอยมานะครับต้องไปซื้อเอาเองนะครับฟิล์มกันรอยนะครับโอเคก่อนจะดูที่ตัวเครื่องนะครับเรามาดูที่สเปคของตัว Anbernic RG35XXPro กันก่อนนะครับตัว Anbernic RG35XXPro เนี่ยนะครับผมไม่ต่างจากตัว Anbernic RG35XX นะตัวนี้นะครับจะใช้หน้าจอเป็น IPS 3.5 นิ้วนะครับ OCA Full Illumination ความละเอียดที่ 640 x 480 นะครับเหมือนกันกับตัว RG35XX นะครับ CPU นะครับใช้ H700 นะครับผม CPU ตัวเดิมนะครับจากตัวที่เราเคยได้รีวิวตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ Anbernic ยังใช้ CPU H700 เหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีเหตุผลอยู่แล้วล่ะนะครับอาจจะ CPU แบบตัวนี้เหมาะกับเครื่องของเขานะครับหรือว่าเขาผูกขาดตัว CPU H700 มาแล้วนะครับก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็ใช้ H700 นะตัว Anbernic RG34XXSP นะครับตัว GPU นะครับจะใช้เป็น Mali G31 MP2 เหมือนเดิมนะครับผม RAM ก็ยังให้1 GB นะครับ LPDDR4 ด้วยนะครับตัวนี้จะไม่ได้เป็น2 GB เหมือน Anbernic RG34XXSP นะครับก็ แน่นอนนะครับอาจจะราคาถูกกว่าตัวเครื่องนั้นนะครับอาจจะเป็นในส่วนของตัวที่มาแทน RG35XX นั่นเอง ในส่วนของระบบบริการก็ใช้ Linux เหมือนเดิม 64 บิตนะครับรองรับเกมเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ตัวนี้เพิ่มตัว Analog เข้ามาแล้วนะครับผม Wi-Fi 2.4 5G นะครับ Bluetooth 4.2 รองรับหมดนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเพิ่มขึ้นจากตัว RG35XX นะครับเป็น
3,200
มิลลิแอมป์นะครับผมก็ใช้ได้เพิ่มขึ้นจากตัว RG35XX มานิดหนึ่งนะครับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับก็จะอยู่ที่ 191 กรัมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู Layout ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ หน้าจอเนี่ยอาจจะบอกว่าเหมือนเดิมกับตัว Anbernic RG35XX นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวของเขาเองก็จะมีสีใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งสีนี้สวยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Transparent Trails นะครับผมก็ถือว่าสวยนะครับ ก็คือเห็นด้านในเห็นอะไรหมดเลยนะครับจำได้ว่าเคยชมในเรื่องของข้างหลังไปนะครับ ว่าตัวขีดๆด้านหลังเนี่ยมันทำให้จับถนัดมือมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับความกระชับมือนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นเกมแบบนี้มันก็คือ Gameboy นะครับ ตัวด้านหลังก็จะมีตัว L1 R1 นะครับ L2 R2 นะครับ ยังกดง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ Feeling ก็จะมีความ clicky clicky หน่อยนะครับผม กดง่ายกดสบายนะครับผม เวลาเราเอามาเล่นนะครับ เราเอื้อมมือนิดหน่อยใช้นิ้วชี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ปุ่มตรงนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านบนก็จะมีพอร์ตชาร์จนะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ DC นะครับ OTG นะครับเอาไว้โอนถ่ายข้อมูลได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสาย mini HDMI นะครับ ก็จะสามารถต่อออกจอใหญ่ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ 3.5 mm นะครับ ก็เอาไว้เสียบหูฟังได้นะครับ ใครที่ยังใช้หูฟังแบบ 3.5 mm อยู่ก็สามารถมาเสียบได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง High Fidelity Speaker นะครับ ปุ่มนะครับ ปุ่ม A B X Y นะครับ ก็จะเป็นทรงแบบ Nintendo นะครับผม ปุ่มก็เป็น membrane นะครับ แบบยางเนาะนะครับ นุ่มๆดีนะครับ feeling ดีนะครับผมถ้าเปรียบ feeling กดกับ RG34XX นะครับ ตัวนี้จะมีความนุ่มมือกว่านะครับผมตัว D-pad นะครับ ก็กดได้นุ่มดีนะครับผม เป็น 4 direction ผมว่านุ่มกว่าตัว Anbernic RG34XX SP นะฮะ นุ่มกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะ feeling สบายๆนะฮะ ปุ่ม select ปุ่ม start ก็จะคล้ายๆปุ่มของ Game Boy นะครับผม ซึ่งมันจะปุ่มเรียวๆนะครับ กดง่ายๆนะครับผม ปุ่มเมนูนะครับ ก็ถือว่ากดได้ง่ายๆนะครับผม ดูความนูนของปุ่มนะครับ นูนออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมกดได้ถนัดแน่นอนนะครับตัวนี้ ในส่วนของ Analog นะครับก็จะให้เป็น Analog True Dual Joystick มานะครับผมก็คือจะเป็น Joystick ธรรมดานั่นแหละ เหมาะสำหรับเกมที่ต้องใช้จอยสติ๊กนะ ตัวนี้ไม่ต้องไปหาต่อข้างนอกแล้วนะครับ แบบ RG35X เนาะตอนนั้นจำได้ว่าต้องไปหาต่อข้างนอกนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองเขาจะไม่มีตัว Analog นะฮะ แต่ตัวนี้มี Analog มาให้แล้ว เกมที่ต้องใช้ Analog นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม PSP PS1 นะครับ หรือว่าจะเป็น Nintendo 64 ก็สามารถใช้ Analog ได้ สบายๆนะครับผมฟินๆนะตัวนี้ก็จะมีตัวที่ใส่ SD card นะครับตัวนี้ก็จะมีใส่มาให้จากโรงงานแล้วเนาะนะครับซึ่งณวันนี้นะครับยังไม่บอกราคาไทยมาแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่ามีรุ่นแยกเป็นความจุเท่าไหร่บ้างนะครับตัวที่เขาใส่มาให้ตัวนี้ใส่มาเป็น 64 กิกนะครับในส่วนตอนนี้ก็จะมีอีกพอร์ตหนึ่งนะครับเป็น TF card 2 นะครับว่าใครที่ใส่ตัวนี้ไม่พอนะครับก็อาจจะต้องไปเพิ่มตัวนี้มาเพิ่มใส่ได้นะครับผมก็ถือว่าเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Anbernic RG35XXPro นะครับผมก็เปิดเครื่องออกมาก็เหมือนเดิมนะครับโลโก้ Anbernic ขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับตัวเครื่องผมชอบสีเอาง่ายๆใครที่สะสม Anbernic อยู่น่าจะรู้นะครับว่าแต่ละรุ่นเขาจะมีสีเด่นๆของเขาอยู่นะครับอย่างตัว Anbernic RG34XXP เนี่ยก็จะมีสีเหลืองเนาะที่แบบว่าน่าสะสมนะครับแต่ว่าเล่นจริงผมชอบสีม่วงมากกว่านะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเขามีอะไรกันบ้างนะครับตรง setting นะครับผม setting ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องอยู่ใน setting information นะครับแล้วก็สามารถปรับ lock screen ได้นะครับผม brightness ก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่ม test นะครับเดี๋ยวเรามา test ปุ่มกันดีกว่านี่มี start มี volume up volume down นะครับกดโอเคนะนี่ R1 R2 โอเคนะครับผมนี่โอเคนะครับเดี๋ยวกดนะครับผมตัวนี้นะสามารถสั่นได้นะครับผม โอเคนะฮะ start select ออกนะครับแล้วก็ปรับวันที่และเวลานะสามารถปรับได้นะครับ language นะครับผมแล้วก็มี RetroArch setting นะครับก็สามารถเข้าไปปรับได้นะครับแล้วก็จะมีตัว network setting นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้ง Bluetooth นะครับ Wi-Fi setting แล้วก็ Moonlight นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะมี icon setting เหมือนกันนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนไอคอนได้ตามความถนัดของเรานะครับ background setting นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับ background ได้นะครับให้มันสวยๆก็ได้แล้วแต่เลยนะครับมี button sound นะครับจะเปิดจะปิดก็ได้นะครับผมถ้าปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีเสียงนะครับแต่ถ้าเปิดมามันก็จะมีเสียงนะครับผม Button Custom นะครับตัวนี้ก็สามารถเข้าไปปรับได้นะครับว่าเราจะให้ปรับเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบตามสไตล์เรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ Reset Record ไปนะฮะเราไปดูในส่วนของตัว Emulator กันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ Emulator นะครับก็จะมีตั้งแต่ PSP PS1 นะครับ Nintendo DS N64 นะครับมีประมาณ 16 Emulator นะครับรวมถึง PC Port ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีใส่มาให้นะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เวอร์ชันอัปเดตของ Anbernic มาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวแหล่งที่คุณผู้ชมต้องการนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันตรงนี้นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานเขาได้นะครับต่อ Wi-Fi แล้วก็ใช้งานโหลดได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะนี่อ่าน PDF ได้นะครับดูวิดีโอได้นะครับนี่ที่เปิดตัวของ Anbernic นะครับนี่ฮะที่เปิดตัวของเขานะนี่ ตัวนี้เลยนะครับเรากำลังดูการเปิดตัวของ Anbernic RG35XXPro อยู่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันดีกว่านะครับ ว่าการ feeling การเล่นเกมเขาเป็นยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจากตัว Gameboy Advance ก่อนนะครับผม มาเลยนะฮะ Game Boy Advance ก็จะมีหลายเกมมากที่น่าสนใจนะฮะ เริ่มกันที่ RH Combat นะครับผม นี่ใช้อนาล็อกได้ด้วยนะครับ ไปดูที่ Crash Bandicoot กันบ้างนะครับผม feeling การเล่นเกมเขาก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มีอนาล็อกขึ้นมาก็ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ตามยุคตามสมัยเนาะนะครับ ถ้าเราใช้ D-pad มันก็จะเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดกันใช่ไหมสำหรับยุคนี้เนาะเนี่ยใช้อนาล็อกมันก็ดูง่ายกว่านะครับสำหรับการเล่นเกม แต่ผมว่าโอเคนะครับ feeling ของการเล่นเกมของเขาค่อนข้างดีเหมือนกันนะ คือมันเป็นเหมือนทรง Game Boy นะพอเรามาเล่นเกมพวกนี้มันรู้สึกว่ามันให้ feeling ที่แบบมันไม่ต้องมานั่งปรับตัวอะไรกับเขาแล้วนะครับ เราสามารถลงเล่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Game Boy Advance นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมเครื่องอื่นกันบ้างนะครับผมซึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่จะลองเครื่องเนี่ย God of War เนี่ยมันดูน่าเบื่อ จริงๆก็ผมก็ว่ามันน่าเบื่อแหละแต่ว่าจริงๆแล้ว God of War ของ PSP เนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่มันลองเครื่องได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเล่น God of War Chain of Olympus ได้นะครับในเครื่องแบบนี้นะ เกมอื่นน่าจะเล่นไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็จะไปในส่วนของ Nintendo DS Amazing Spider-Man นะครับสำหรับเกม Nintendo DS นะครับเห็นไหมมันก็จะมี 2 จอขึ้นมานะครับ ขอบก็จะไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ นี่ นี่ Spider-Man โอเคนะครับนี่ก็คือเกม Spider-Man นะผมไม่รู้ว่ามันเล่นต่อยังไงนะ แต่มันก็โอเคเล่นได้นะสบายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Nintendo 64 กันบ้างนะครับ เกมที่เราจะเล่นก็จะเป็น Mario 64 นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมที่เราเอาไว้ลองหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้อนาล็อกค่อนข้างเสถียรแล้วก็เยอะที่สุดนะ คือเล่นไว้เรื่อยแหละนะฮะสนุกนะฮะเกม Mario 64 เนี่ยเกม Mario 64 นะครับ หรือว่าเกม 64 นะมันก็ยังมีช่วงกระพริบแวบๆแวบๆอยู่นิดหน่อยนะครับผมดังนั้นก็ตาม step ของ H700 นะครับ ก็จะมีตัวความมืดความดำนิดนึงนะครับสำหรับ Emulator นี้นะครับ เหมือนปกติที่ H700 ทำได้ก็ทำได้ยังไงก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีอนาล็อกมาแล้วนะครับ สามารถเล่นตัว Nintendo 64 ได้สบายๆนะครับ ชิวๆ นี่นะครับ เราถึงก่อนเห็นไหม <laughs> นะครับ เกือบแพ้เลย โอเค ผมชอบจอแบบนี้นะครับ จอแบบนี้มันให้ feeling แบบ Gameboy จริงๆนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวออกกันนะครับ ไปดูเกม PSP กันดีกว่านะครับผม แล้วเดี๋ยวมาสรุปกันว่าเครื่องนี้มันเหมาะกับใครนะครับ PSP เนี่ยเราไม่เล่น God of War แล้วนะครับ วันนี้เราจะเล่น Tekken 6 กันนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่า AAgadget ลองแต่ God of War นะครับ ประมาณ 30 fps นะครับผม ก็เล่นได้อยู่นะครับ FPS ไม่แย่นะครับสำหรับ Tekken นะ มี drop ด้วยเมื่อกี้ มี drop บางช่วงใช่ไหมนะครับ เราไปดู setting กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น OpenGL นะครับผม แล้วก็จะเป็นคูณ 1x นะครับ PSP แล้วก็ Frame Skip 1 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 30 แหละนะฮะ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราลองมาเล่นต่อนะครับ นี่หักคอไปเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่นเกม PSP นะครับ Tekken เล่นได้โอเคนะครับมี drop บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ drop เยอะนะครับผมส่วน God of War นะครับ H700 มันเป็นอะไรที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า <laughs> God of War มันจะต้อง drop อยู่แล้วนะครับประมาณ 20-30 เนี่ยได้อยู่แล้ว frame rate ตัวเครื่อง H700 น่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับตัวเครื่อง Anbernic RG35XXPro นะครับตัวนี้ก็เหมาะกับใครเนาะนะครับก็เหมาะกับคนที่กำลังมองหาตัวเครื่องทรง Gameboy นะมีอนาล็อกขึ้นมานะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัวเครื่องเกม Retro Handheld ไปที่เป็นระบบ Linux นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่ามาเทียบเคียงนะครับรุ่นใกล้ๆกันกับตัว Anbernic RG34XXSP นะครับผมถ้าไม่อยากได้ทรงนี้ก็เอาเป็นทรงนี้นะครับคือ 2 ตัวนี้สเปคเท่ากันนะครับเพียงแต่ตัว RAM ตัวนี้เขาจะ RAM เยอะกว่านะครับก็อาจจะมีความการทำงานได้เร็วกว่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนการเล่นโดยรวมแล้วนะครับถือว่า feeling คล้ายๆกันนะครับผมในส่วนของคนที่กำลังมอง RG35XX นะครับที่ไม่มี Analog นะอยากให้มองตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้เรื่องของ Analog เลยตัวเดียวก็จบๆไปเลยนะครับพร้อมกับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเป็น Moonlight นะครับแล้วก็สามารถต่อทีวีได้นะครับแล้วก็สามารถเล่น Wi-Fi Multiplayer ได้นะครับที่เป็นเวอร์ชันเดียวกันนะครับก็สามารถเล่นแบบ2คนได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณมีอีกเครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องเล่นเกมแบบนี้อยู่นะครับหรือใครเป็นสายสะสมนะเก็บ Anbernic มาทุกรุ่นนะครับตัวนี้สีตัวสีเขียวเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าสวยมากๆนะครับสีเขาเหมือนน้ำทะเลนะครับแล้วก็จะเห็นข้างในนะครับว่าด้านในเนี่ยมีงานประกอบเป็นยังไงมีอะไรยังไงนะครับผมเห็นแบตด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่เล่นง่ายๆนะครับแล้วก็จับแล้วก็คุ้นมือเลยนะครับระบบปฏิบัติการก็เข้าใจง่ายด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของสนนราคานะครับตอนที่ผมรีวิวนี้นะครับตอนนี้ราคายังไม่ออกเนาะนะครับเอาไว้ราคาออกเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใน description ให้แล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ Anbernic Official Store TH นะครับที่ส่งตัว Anbernic RG35XXPro มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะครับเครื่องเกม Retro Handheld ของ Anbernic ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามนะครับหรือจะเป็นรุ่น RG35XXPro นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับ Anbernic RG35XXPro นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมจะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง AAgadget ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่ใหม่เนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ใหม่คลิปหน้าเจอกันคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.